สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ มาเจอเพื่อนอีกแล้วนะคะเพื่อน วันนี้เราได้ไป เดินเที่ยวสวนผักนะคะ ที่เขาขาย ร้านเดิมนะคะ ที่สวนแถวบ้านนะคะเพื่อนเราก็ได้พริกหยวกนะคะ มา สองต้นแล้วก็เป็นพริกขี้หนู2ต้นนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ ทีนี้ก็มาถึงบ้านเราก็ยังไม่ได้ย้ายเนาะ เราก็ เอามาเตรียมรอจะลงกระถางนะคะ เพื่อนทีนี้ก็เลยสับสนนะคะ ว่าไม่รู้ว่า อันไหนเป็นพริกหยวกนะคะ แล้วก็อันไหนเป็นพริกขี้หนูนะคะ ก็จำไม่ได้อีกแล้วนะคะเพื่อน พอดีว่าก็ ปลูกพริกไม่ค่อยเก่งนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นกระถางเก่าของเรานะคะ ที่เราต้องเตรียมดินนะคะเพื่อน ก็เราก็ได้เอาขี้วัวนะคะ ปุ๋ยคอกมาผสม แต่คลุกเคล้ากันนะคะเพื่อน เราก็เตรียม ได้ประมาณนี้นะคะ กระถางของเรานะคะเพื่อน แล้วเราก็ค่อย ไปหากระถางใหม่มาเตรียมนะคะ อันนี้เราก็ได้ลงแล้วนะคะเพื่อนลงเสร็จแล้วนะคะ พอดีว่าตอนที่ช่วงลงก็มีเวลาน้อยเนาะก็ไม่ได้ถ่าย ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนที่พริกขี้หนูของเรากับพริก หยวกนะคะพริกหยวกนะคะเพื่อนเขาแม่ค้าเขาบอกพริกหยวก นี่นะคะ แล้วก็เหลือแต่สะระแหน่นะคะเพื่อนแล้วก็พริกอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงนะคะ นี่เสร็จแล้ว พอดีเรามีเวลาน้อยนะคะ เลยไม่ได้ลงคลิปตอนวิธีทำนะคะเพื่อน อันนี้ก็ จะนำเสนอเพื่อนๆนะคะ นี่เป็นมะเขือเทศนะคะ ที่เราได้ เพาะลงในถาดหลุมแล้วเราก็เพาะเมล็ดเองนะคะเพื่อน ก็เอาเมล็ดซองนะคะ เป็นมะเขือเทศ ที่เราใส่ส้มตำนะคะเพื่อน อันนี้เราก็เอามาลงในกระถางนะคะ2หลุมนะคะเพื่อนเอามาลงในกระถางเดียวกัน ก็รอดทั้ง4ต้นเลยนะคะเพื่อน รอดทั้ง4ต้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่เราลงเหมือนกันนะคะ แต่ก็เหลือรอดแค่ต้นเดียวนะคะ นี่แต่รู้สึกว่ารากเขาจะลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ ต้องเอาดินกลบเขานะคะเพื่อน มะเขือเทศของเรานะคะ ที่เราเพาะเมล็ดขึ้นเองนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็น ชุนช่ายนะคะ ที่เราได้ลงในกระถางไว้นะคะเพื่อน กระถางนี้ก็เป็นกระถางที่เราแยกลงมา2ต้นนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางของ กุ้ยช่ายนะคะ ที่เราเอาเมล็ดที่ว่าร่วงๆมา ลงไว้นะคะ เขาก็งอกนะคะ กุ้ยช่าย กระถางนี้สวยงามนะคะเพื่อน นี่ อันนี้อีกกระถางนึงนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ว่าเราใส่ปุ๋ยคอกเยอะไปหรือเปล่า เขาก็มีอาการใบเหลืองนะคะเพื่อน นี่นะคะ ใบเขาจะเหลืองๆ น่าจะ ได้รับ สารอาหารเยอะเกินไปนะคะ นี่ก็เป็นอีกกระถางหนึ่ง นี่ก็ชุนช่ายเหมือนกันนะคะ กระถางนี้ก็2ต้นนะคะ ตรงที่ ว่างๆไปก็คือว่า เขาไม่รอดนะคะเพื่อน นี่ก็เป็นกระถางนะคะ ที่เราลงคลิปให้เพื่อนดูเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ก็เกิดอาการใบเหลืองนะคะ เพื่อนแต่ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะคะ เราก็งงเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะแย่งอาหารกันหรือเปล่านะคะ เพื่อนก็มีอาการใบเหลืองนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางของขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ขึ้นช่าย อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะเพื่อนที่เราได้ลงในกล่องโฟมนะคะ
เคี้ยวเลยเข็ดฟันไปหลายวันแล้วนะ